สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต่อ ซี บี เค Channel นะครับผม และตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Car Parking Multiplayer อีกแล้วนะครับผมก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับผมท้องฟ้าแจ่มใสครับบรรยากาศเป็นใจนะครับ กับการเอารถออกมาแข่งนะครับวันนี้นะครับน้องๆน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ตายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เห็นลงคลิปเลยมันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมพี่ยังไม่ตายนะครับน้องๆ พี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม พี่ก็แค่ห่างหายไปทำการทำงานบ้างนะครับผม วันนี้พี่ก็มีเวลาว่างแล้วนะครับน้องๆแล้วก็พี่ก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้พี่ก็ยืนอยู่ข้างๆเจ้า Toyota Supra นะครับผมเป็นตัว เก่านะครับผมเป็นตัวที่แบบว่าฮิตมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยคันนี้ก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนและเป็นขวัญใจวัยรุ่นอยู่นะครับผม อ่ามากับสีส้มแป๊ดเลยนะครับล้อดำนิดนึงนะครับผม วันนี้นะครับพี่ก็จะปลอมตัวนะครับน้องๆเป็นผู้หญิงนะครับมาแข่งรถนะครับผมอ่า ให้แบบว่าเอ้ยงงว่าแบบเอ้ยผู้หญิงมันจะมาแข่งรถได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคนะครับเข้าเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่จะพาไปแข่งรถครับผมไปกันเลย มาแล้วครับผมคู่แข่งคันแรกของเรานะครับผมมาดูกันนะครับ พี่ตั้งชื่อว่าพลอยนะครับผมพี่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงอ้าวเจอโตโยต้าซูปราเหมือนกันนะครับผมมา ถือว่าอยู่ในคลาสเดียวกันนะครับหรือว่ารุ่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม ระหว่างเจ้าแดงกับเจ้าส้มนะครับผมมามาดูกันนะครับว่า ใครจะชิงรางวัลในวันนี้นะครับผม ส่วนเจ้าส้มก็น้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้ไปเติมน้ำมันเลยนะครับผมโดนท้าแข่งซะก่อนนะครับน้องๆอ่าแต่พี่ไม่กลัวนะครับพี่จะแข่งจนน้ำมันหมดไปเลยนะครับผมมาเมื่อกี้ burn ยางหลังเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปพี่ก็จะ burn ยางหน้านะครับผมนี่ตาม step ครับตาม step burn ไปเรื่อยๆนะครับผม burn ให้ยางมันร้อนก่อนครับเราค่อยเข้า track นะครับผมอ่าเราจะได้เปรียบเขานะครับผมถ้าเรา burn ยางจนมันร้อนนะครับ มาตอนนี้ยางก็ร้อนแล้วนะครับน้องๆพี่พร้อมที่จะ เผชิญหน้ากันแล้วนะครับผมมา ไปแล้วก็รอสับนะครับเหมือนเดิมครับรัวๆนะครับผม ตอนนี้พี่นำขึ้นมาแล้วครับตอนนี้แบบ ควันขโมงเลยข้างหลังคือมองไม่เห็นทางแล้วนะครับ ต่อโอ้โหเท่าไหร่ครับเวลาโอ้โหน้องๆตึงมากครับเวลา หกจุดเก้าแปด นะครับผม ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับพี่จะแข่งใหม่นะครับ มาครับศัตรูนะครับข้องใจนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง ไอ้รุ่นเดียวกันมันแรงกว่าเราได้ไงวะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้หรอกเพื่อนอยู่ที่การจูนเกียร์นะครับของแบบนี้มันอยู่ที่ใครเป็นคนขับมากกว่านะครับมา อ๋อตัวนี้แรงมากเลยครับเวลานี้เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว ดูเวลาคันนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ หกจุดหกห้า ครับลงมาอีกครับพี่แพ้ได้ไงครับ แพ้ได้ไงครับขี้โกงมาครับเนี่ย ขี้โกงนะครับเนี่ยอืมแพ้ได้ไงอ่ะเข้าเส้นหลังพี่แพ้ได้ไงอ่ะ ไม่ใช่แล้วพี่จะเดี๋ยวพี่หาคู่แข่งคันต่อไปนะครับเมื่อกี้ขี้โกงครับพี่เขาขี้โกงพี่นะครับพี่ไม่ยอมนะครับ พี่ต้องหาคู่แข่งคันใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้คู่แข่งเลยนะครับน้องๆ เหมือนเขามาจอดเล่นกันนะครับเขาไม่มีใครแข่งกับพี่เลยนะครับ กดท้าแข่งก็ไม่แข่งนะครับ แต่พี่คิดว่ามันก็น่าจะมีแหละสักคันหนึ่งอ่ะ อ่า มันต้องมีสักคันแหละนะ หาแป๊บหาแป๊บ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่กำลังหาแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับคันนี้ครับหนึ่งพันหกร้อยนะครับ ดูรถอะไรครับ เป็นเล็กซัสนะครับผม เป็นเล็กซัสนะครับผมมา เล็กซัสรุ่นเก่านะครับ จะเล็กอะไรก็ตามนะครับ แต่พี่ไม่กลัวนะครับพี่ใหญ่นะครับผมมา ลองดูดิ รถ Supra เนี่ยกับรถ สปอร์ตเอ้กับรถซุปเปอร์คาร์เนี่ย ใครจะแรงกว่ากันนะครับ รถบักซะด้วยนะครับคันนั้นรถบักซะด้วยนะครับฟังเสียงก็รู้แล้วครับรถบักนะครับรถชาร์จนะคันนั้นนะ มาจะกินรถชาร์จให้ดูครับโอ้โหโคตรแรงครับคันนั้นนะครับ เป็นรถชาร์จนะครับฟังเสียงก็รู้นะครับชาร์จค้างเลยนะโอเค ใครครับ โอ้โหพี่อยู่แล้วครับน้องๆแต่ทำไมเวลามันสูงยังอ่ะเจ็ดได้ไงมาอีกรอบนึงนี้ เป็นไงครับ สามารถรถธรรมดาสามารถ แข่งกับรถบัสรถชนะได้มันไม่ธรรมดานะครับผม หรือว่าเขาอ่อนให้ครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอดูกันไปยาวๆครับผมมา เป็นไงบ้างครับรอบนี้ครับรอบนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ครับเป็นยังไงครับเข้าเส้นไปเรียบร้อยครับเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับโอ้โหเวลาโคตรดีนะครับผม แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับห้ารถบัสข้องใจนะว่าแบบรถ อุตส่าห์ใช้ จี จี แพ้รถธรรมดาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ไป อีกสักรอบนึงให้มันรู้กันไปเลย กลัวอะไรกันเล่านี่ดูในภาพก็รู้แล้วว่าโคตรแรงเนี่ยรอบเนี้ย โคตรแรงอะบอกเลยโคตรแรงโคตรแรง หกจุดเก้าแปด นะครับผมเฮ้ยพี่แพ้ได้ไงพี่ไม่ได้พี่แพ้ไม่ได้ครับพี่ต้อง พี่เกิดมาเพื่อ ชนะรถบัสนะครับผม พี่จะมาแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับมันเสียศักดิ์ศรีนะครับพี่ต้อง คว้าถ้วยรางวัลเท่านั้นนะครับพี่จะมาอยู่ที่โหลไม่ได้นะครับผมมา พี่จะแข่งจนชนะคันนี้จนคันนั้นเลิกเขาเลิกแข่งไปเลยนะครับทุกคน อ่า เราดูมารอดูว่าพี่จะโม้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน มานำขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับรถชาร์จตามไม่ทันหรอกบอกเลยจังหวะนี้รถชาร์จตามไม่ทันครับยังไงก็ตามไม่ทันพี่เชื่อเลยตามไม่ทันหรอกเชื่อดิ เชื่อดิเชื่อดิบอกเลยน้องๆโอ้โหถ้าพี่ตั้งใจนะครับศูนย์หก จุดแปดหกนะครับ รถบัสถึงกับอยู่ไม่ได้นะครับร้อนแล้วครับตอนนี้หัวร้อนแล้วครับตอนนี้รถบัสหัวร้อนนะครับ รถบัสหัวร้อนแล้วครับโอ้โหครับคนเชียร์ก็เชียร์เหลือเกินนะครับผม ไอ้คนเชียร์ก็เชียร์เหลือเกินนะครับผมเอาละครับตอนนี้ เอาละครับ กองเชียร์บอกว่าเอ้ยรถนายแรงมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยไม่แรงได้ไงเพื่อนแล้วมัน สอง เจ นะเพื่อน สองพัน เอช พี นะครับผม ไป รถบัสก็รถบัสแต่ครับจังหวะนี้ครับพี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับผมพี่แพ้นะครับไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับต้องต้องวัดกันอีกรอบหนึ่งครับ ไปนะครับเข้าเส้นนะครับเข้าแท็กนะครับอีกรอบหนึ่งครับ ยาวๆครับผมยาวๆครับรอบนี้ครับจะยาวครับไป สับเกียร์รัวๆครับไปเร็วเข้าเส้นเข้าเส้นเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โหเห็นเห็นครับน้องๆ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ โอ้โหอยู่ไม่ได้ครับรถบัสถึงกับหัวร้อนนะครับถึงกับแบบจะแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับดูดิ รอบค้างแล้วล้อก็จะฟรีอย่างนั้นนะครับโอ้โหเล่นลำบากเกินไปไหมเพื่อน ถ้ามันลำบากมากก็ไปหาทำนะครับผมอ่า โอเคนะครับผม ป่าพี่พามาดูรถคันนี้บั๊กจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่าพี่บอกแล้วว่าเป็นรถบั๊กนะผมมันไม่เหมือนรถปกติทั่วไปนะครับเห็นไหม มันแปลกประหลาดนะครับผมอ่าเล่นเอาเปรียบชาวบ้านเขานะครับสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีแล้วโคตรน่าอายเลยนะครับผม โอเคนะครับไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสูตรรถคันนี้กันนะครับว่าพี่ทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับ มาแล้วครับทุกคนครับมาหน้าล็อบบี้แล้วครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสเปคเครื่องคันนี้กันนะครับว่าพี่ทำอะไรกับรถไปบ้างนะครับนี่นะครับก็จะเป็นนะครับเครื่อง สี่แสนนะครับผมอ่า เป็นเครื่องเกมนะครับไม่ใช่เครื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ใช้แอปอะไรช่วยนะครับนี่คือเครื่องของเกมแท้ๆเลยนะเห็นไหมเครื่อง สี่แสนนะครับ มันก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เอช พี นะครับผม torque อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ นะครับ step นี้นะครับที่เป็นสีเหลืองซื้อตามพี่เลยครับทุกคน อ่ามันก็จะออกมา เอช พี เท่ากันกับพี่เลยครับ ไม่มีเพี้ยนครับเป๊ะแน่นอนครับถ้าเราไม่ได้เล่นโกงครับนี่ครับเป็นสูตรเกียร์เมื่อกี้ครับสูตรเกียร์มหาเทพนะครับเมื่อกี้ได้หก กลางๆนะครับ แล้วก็ไปดูโช้คกันนะครับเนี่ยครับเป็นโช้คที่พี่ใช้ก็จะได้ทรงประมาณนี้ทุกคน ปรับตามได้นะครับหรือว่าใครมีสูตรของตัวเองก็ลองใช้ดูอันนี้เป็นถ่วงเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม